เรื่องของคนตกท่อค่ะล่าสุดเป็นที่ปทุมธานีค่ะ
อืม
เด็กน้อยเล่นเตะบอลกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมขาไปพลาดนะคะ ตกลงไปในท่อแล้วมันบาด คือลักษณะแผลเนี่ยฉกรรจ์จนขนาดเห็นกระดูกเลยนะคะ จนทำให้ต้องเย็บถึง ยี่สิบ เข็ม ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังยังไงไปฟังกันค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณป้าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ก็ตอนแรกนะคะ คือว่าป้าก็เตือนเด็กเด็กจะมาเล่นตรงนี้ทุกวันประจำ ป้าก็เตือนเด็กว่าท่อนี่มันชำรุดนะลูก อย่าอย่าหลงไปเดินนะ ระวังด้วยถ้าตกแล้วมันจะเจ็บ แต่ก็ เราก็รู้แหละว่าอะไรคืออะไร ก็บอกเขาเขาเด็กก็ครับ ครับก็เดินเข้าบ้าน เดินเข้าบ้านได้ยินเสียงอีกที เสียงโวยวายแล้วก็มีรถมาวิ่งมาเฮ้ยมันอะไรวะ ก็เลยวิ่งออกมาดูอุ้ยตายแล้วชีวิตฉันก็นึกในใจอะนะ ก็บอกก็ไม่เป็นไรก็รีบถ่ายรูป แล้วก็ส่งให้ท่านนายกว่าให้รีบประสานให้ช่วยเหลือด่วนเลย
นี่แหละค่ะ คุณชัชยานะคะ อายุ หกสิบหก ปีแล้ว เธอเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน อสมค่ะ คุณชัชยาเนี่ยเห็นเหตุการณ์นะ กรณีที่น้องฟีฟ่าอายุ สิบ ขวบ ตกท่อน้ำทิ้งที่ฝามันชำรุด อยู่ในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี พื้นที่ปทุมธานีนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้น ห้า พฤษภาคม คือคุณชัชยาเนี่ยเตือนแล้วว่าหนูหนูเล่นกันดีๆ ระวังตกท่อระวังรถ แต่พอเตือนไม่ทันขาดคำก็เกิดเหตุขึ้นจริงๆอะค่ะถามว่าตรงจุดนี้เนี่ยเคยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่มาซ่อมแซมหรือยัง เธอก็บอกว่าเคยแจ้งกับเทศบาลนครรังสิตแล้วนะคะ แจ้งไปหนึ่งปีแล้วอะยังไม่มีใครมาแก้ไขให้เลยค่ะ
อืม
ป้าจะเตือนทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะถามชาวบ้านจะถามเมื่อไหร่บอกอ๋อนายกเขากำลังนั้นอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะมาเปลี่ยนแปลงเขาจะมาเปลี่ยนให้ รอนิดนึง บอกว่าป้าก็ส่งตลอดอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
เธอก็ทำหน้าที่ของเธอเต็มที่นะคะ ส่งเรื่องร้องเรียน
ค่ะ
มีโอกาสก็แจ้ง แต่ทางฝั่งหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย เทศบาลนครรังสิต แปะอยู่ที่ฝาท่อแบบนี้ ก็ตอบมาบอกว่ารอนิดนึง รอนิดนึง แต่นี่มันรอเป็นปีแล้วนะคะ เด็กนี่เลือดออกทะลุกระดูกแล้ว ไปดูพื้นที่กันหน่อยค่ะ ทีมข่าวลงไปในซอยนี้เนี่ย มีท่อน้ำเกือบ สี่สิบ ท่อนะคะ และฝาท่อที่เป็นตะแกรงเนี่ยก็ชำรุผุพังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม บางท่อเป็นรูขนาดใหญ่ ชาวบ้านต้องช่วยเหลือตัวเอง เอาก้อนหินเอาอะไรมาปิดไว้ มีท่อที่เคยได้รับการซ่อมแซมเนี่ยเพียงท่อเดียวนะคะ ที่ได้รับการซ่อมแซมก็คือท่อที่เด็กเนี่ยตกลงไป ก็คือหลังจากตกก็ซ่อมเลยนี่มีการเท
อืม
เทยางมะตอยทันทีแบบนี้นะคะ มุมล่างซ้ายมือของคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ซ่อมหลังจากเด็กตกแล้วอะ
อืม
ขณะที่ทางฝั่งของร้อยตำรวจเอกดรตีลุปทูปกระจ่างค่ะท่านนายกเทศมนตรีนครรังสิตท่านก็ลงพื้นที่เช่นกันนะคะบอกว่าชาวบ้านร้องเรียนมาหรือไม่ท่านก็ยอมรับว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาแต่เทศบาลยังไม่ได้มีการอนุมัติงบซ่อมแซมมันต้องรอสภาเทศบาลเคาะงบลงมาก่อนเทศบาลนครรังสิตเนี่ยมีท่อหมื่นท่อคุณผู้ชม หนึ่งหมื่น ท่อแต่ตอนนี้มีการแก้ไขซ่อมแซมจากท่อฝาปูนไปเป็นท่อเหล็กเนี่ยแค่ร้อยท่อเท่านั้นค่ะ
โอ้โฮ
คือต้องเรียนก่อนว่าฝาบ่อเนี่ยในนครรังสิตเรามีอยู่ประมาณหมื่นกว่าฝานะคะจากการที่เราสำรวจมาแล้วเนี่ย มีแทบจะเกือบทั้งหมดนะครับที่เราต้องซ่อมบำรุงเพราะว่าไม่ได้ซ่อมบำรุงมาระยะเวลานานก็อาจจะเห็นตามสภาพของฝาข้างเคียงที่เราเห็นกันอยู่ซึ่งโครงการต่างๆเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันจะทำเป็นเป็นทีละซอย นะครับตรงเนี้ย ฝาเนี่ย ครั้งนี้เราได้เราได้เห็นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ เราเนี่ยต้องหาแนวทางแก้ไขแต่วันนี้เราได้ได้ซ่อมบำรุงซ่อมแก้ไขฝาที่เกิดเหตุไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะหาแนวทางที่เราจะทำอย่างไรนะฮะให้ทำให้ฝาอื่นๆเนี่ยในซอยทั้งหมดเนี่ยหรือทั้งทางนครรังสิตเนี่ยนะครับให้ซ่อมให้ยั่งยืน
แต่ถ้างบมันยังไม่มานะคะหมื่นท่อมันจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมกันได้อะคะเรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามใกล้ใกล้ชิดเลยนะเพราะนี่มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะนะคะล่าสุดอาการของเด็กค่ะน้องฟีฟ่าเป็นยังไงบ้างคุณย่าบอกว่าตอนนี้ยังต้องพักรักษาตัวอีกหลายวันเลยเนื้อเนี่ยมันหลุดหายไปเสียหายนะคะอย่างที่เห็นในภาพคือเราต้องเบลอไว้เพราะมันน่ากลัวมันเห็นกระดูกน้องเลยอะค่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องฝาเนี่ยคุณย่าก็อยากจะให้หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบอะทำสักทีเถอะค่ะ
อื้อฮือ อืม อื้อฮือ
เมื่อเช้านี้เห็นไปไปไปทำเรียบร้อยแล้วเห็นเห็นว่า ไปไปไปตรวจดู แต่ก็คือคืออยากให้ให้ดูตรงนี้หน่อยเพราะตอนเนี้ยบางทีเด็กคนแก่หรืออะไรมันเยอะบางทีแบบว่าเหมือนมันเป็นที่ชุมชนด้วยอะค่ะ ก็คืออยากให้ดูแลตรงนี้มากๆเลย
เนี่ยค่ะก็มันเกิดไปแล้วอะนะคะคุณย่าก็ได้แต่ฝากว่าอย่าให้มันเกิดกับลูกหลานใครอีกเลยเบื้องต้นเทศบาลก็ได้ให้เงินช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวมาแล้วก็รับปากว่าจะดูแลอย่างเต็มที่แต่เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือการปรับนะคะภูมิทัศน์หรือการซ่อมซ่อมซ่อมท่อน่ะ
ค่ะ ไปสำรวจก่อนเนาะว่าตรงไหนที่มันเสี่ยงอันตรายมากๆอะนะคะ
อา อืม
คือก็อาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนน่ะ ในระหว่างที่รอฝาจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ รองบอะ
เนาะ
อืม